วันนี้เรามาดูรีวิวแกะกล่องมือถือ realme 11 Pro Plus 5G กันนะครับ ตัวนี้ได้มาสั่งผ่าน Lazada นะครับ เป็น Pre-order Pre-order จะมีของแถมมาด้วยนะครับ กล่องเหลืองใหญ่ๆข้างหลังอะนะครับ ตัวนี้สเปคที่สั่งมานะครับ กล้องหลัง 200 ล้าน กล้องหน้า 32 ล้านเซลฟี่นะครับ แล้วก็ชาร์จไว 100 วัตต์นะ แบต 5,000 CPU เป็น Dimensity นะครับ MediaTek 7050 Octa Core ความเร็ว 2.6 ตัวนี้ โอเคมาดูของแถมก่อนนะครับ ของแถมที่ได้มามีอะไรบ้าง ตัวนี้ของแถมที่เขาแถมมาจะเป็นหูฟังไร้สายนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟในตัวได้นะ มีแบตในตัวนะครับ เป็นหูฟังไร้สาย นี่แถมที่สายที่แถมมา ตัวนี้รีวิวแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้รีวิวแบบเลิศหรูอลังการเหมือนกับช่องอื่นๆนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะ เพราะว่ารีวิวตัวนี้เราจะรีวิวแกะกล่องนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้างเวลาสั่งมาแล้ว อันนี้ของแถมที่ได้มานะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระปุกน้ำเล็กๆ เหมือนกับแก้วกาแฟนะครับ อ่ะของแถมโอเคผ่านไป ทีนี้เราจะมาแกะกล่องกันครับ ทีนี้ realme 11 Pro Plus 5G ตัวนี้ได้มาอยู่ที่ 15,999 บาทนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 16,999 ได้ส่วนลด 1,000 บาทนะครับ ช่วง Pre-order ตัวนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ เราจะแกะตรงนี้เลย ตัวนี้ก็ใช้คัตเตอร์กรีดซีลเลยครับ ท่านไหนที่อยากได้ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ เป็นรีวิวก็แล้วกันนะ ครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจ ตัวนี้ หลังจากเราแกะกล่องออกมามาดูกันในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ที่ผมดูรีวิวจากของท่านอื่นนะครับ มันจะมีปลั๊กพวกหัวชาร์จแถมมาด้วยนะ หัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็เคสนะครับ จะไม่เหมือนกับยี่ห้อที่ประหยัด กลัวโลกร้อนนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ยังโอเคอยู่ เรามาดูในกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ กล่องแรกที่เจอมีอะไรในนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่มือแล้วก็เคสนะครับ นี่โอเคตามนั้นเลยนะครับ มีเคสใสอันนึง ไม่มีอะไรละนะครับ มีเคสใสอันนึง มีคู่มืออยู่ 2-3 เล่ม2 เล่มนะครับ ในคู่มือก็เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เป็นภาษาไทยให้เราอ่าน แต่คงไม่มีใครอ่านหรอกที่ผมดู ส่วนตัวนี้เป็นถ้ากางมาก็จะเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับจะเป็นแผ่นพับไว้ ก็คงไม่มีใครอ่านเหมือนกันส่วนตัวนี้เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับนี่เข็มจิ้มซิม โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็นเคสใสนะครับ เป็นเคสใสยางนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าไม่แถมมา อ่ะทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องเดี๋ยวก่อนที่จะดูตัวเครื่องนะเดี๋ยวดึงตัวเครื่องขึ้นมาเดี๋ยวดูข้างล่างก่อนมีอะไรบ้าง ตัวเครื่องโอ้โหเลือดหรูอลังการนะครับสวยงาม เดี๋ยวเราค่อยดูนะครับเดี๋ยวขอดูในกล่องก่อน นี่ตัวนี้สายชาร์จ ที่ให้มาเป็นสาย Type C นะครับสายจะเส้นใหญ่กว่าปกติทั่วไปนะที่ผมเห็นนะครับจะสายใหญ่กว่าพวกทั่วไปเพราะว่าตัวนี้มันชาร์จไว100 วัตต์นะครับ เป็นหัวปลั๊ก USB แล้วก็ Type C ฝั่งหนึ่ง ส่วนปลั๊กตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก เนี่ยครับปลั๊กชาร์จ100 วัตต์ โอ้นี่รายละเอียดชัดไหม โอเคถ้าไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือปลั๊กมันชาร์จได้100 วัตต์อะพูดง่ายๆ อ่ะโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวเครื่องนะครับ ไปดูที่ตัวเครื่องกัน พวกนี้เรียบร้อยเอาออกไป เดี๋ยวเรามาดูเครื่องครับทีนี้ สวยสมคำล่ำลือไหม ตัวนี้นะครับการออกแบบ ที่ผมดูเขาบอกว่าพนักงานเป็นพนักงานเก่าของกุชชี่นะเป็นคนออกแบบฝาหลังนะครับดังนั้นการดีไซน์ออกมาจะเลิศหรูอลังการเลยทีเดียวนะครับ กล้องมันจะมีทั้งหมดอยู่3ตัวนะมันอยู่ด้านข้าง2ตัวแล้วก็กล้องใหญ่1ตัวอยู่ตรงกลางทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องครับด้านล่างก็จะมีรูชาร์จนะครับมีรูลำโพงใหญ่นะ ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูชาร์จเป็น Type C นะครับแล้วก็มี ช่องใส่ซิมเนาะ ช่องใส่ซิมก็ใส่ได้2ซิมนะครับตัวนี้ ไม่สามารถใส่ SD card ได้นะครับ ไม่สามารถใส่ Memory ได้อะนะครับ ก็ใส่ได้เฉพาะซิม เพราะว่าอะไรครับความจำมัน512เลยแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอละ โอเคส่วนด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มเปิดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแค่นี้ ด้านบนก็จะมีรูไมค์นะครับแล้วก็รูลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงคู่ แต่เสียงถ้าเทียบกับ Samsung ผมว่า Samsung จะเสียงเนียนกว่านะเพราะว่าตัวนี้มันเสียงกับมันทุ้มๆมันดันฝาหลังอะนะครับที่ลองทดสอบดู ส่วนด้านหลังก็สวยงามเลยครับการออกแบบเลิศหรูอลังการนะด้านหลังสวยงาม โอเคทีนี้เรามาดูครับ การเปิดเครื่องจะเปิดนานหน่อยครั้งแรกนะครับ โอเคตัวนี้เคสที่เขาให้มานะครับก็ใส่เลยทีนี้ ก็เป็นเคสใสนะแต่ฟิล์มนี่เป็นฟิล์มพลาสติกนะครับที่ติดมานะเราต้องไปติดฟิล์มกระจกเองนะครับถ้าเราจะติดแต่เขาก็ติดมาให้ละเป็นฟิล์มพลาสติก ตัวนี้พวกนี้มัน บดบังความสวยงามเราเอาออกเลย นะครับเดี๋ยวขอเอาไอ้ตัวนี้ออกด้วย เนี่ยครับลอกออกเลยเดี๋ยวไปไว้ที่กล่องมัน ปกติเวลาเคลมเนี่ยเขาก็จะดูจากหมายเลข IMEI เครื่องอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสกับพวกนั้นโอเคนะขึ้นมาเรียบร้อยไหมเปิดแป๊บเดียวนะครับขึ้นมาเสร็จละ เพราะว่าแรมมัน12เลยเห็นไหมมันเร็วมาก ตัวนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นไทยนะครับ select language นะครับ ภาษา เราก็เลือกเป็นไทยให้เรียบร้อยปั๊บถัดไป ภูมิภาคก็เลือกเป็นไทย ภูมิภาคจะเกี่ยวกับเวลานะครับ ถ้าเราเพิ่มเลือกภูมิภาคไม่ตรงไทยนะเวลามันจะเปลี่ยนนะ ต้องเลือกเป็นไทย ส่วน Wi-Fi ถ้าเรายังไม่เชื่อมเราก็กดข้ามไปก่อนได้นะครับ ตัวนี้ผมจะข้ามไปก่อน ตัวนี้นะครับ มือถือใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานจะยังไม่มีการเชื่อมต่อไป Google นะ เนี่ยเราก็กดข้ามได้นะครับ ปิดการส่งข้อมูลวินิจฉัย ตัวไหนข้ามได้ข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอ ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านไปนะครับ การนำทางอันนี้เราก็เลือกเอานะครับ เราจะเอาแบบไหน โอเค อันนี้ที่แนะนำตัวไหนเราไม่เอาเราก็ปิดลงได้นะครับพวกนี้ ก็อ่านดูก่อนนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าครั้งแรกนี่สำคัญนะ ถ้าเราเปิดก็คือมันใช้ตลอดเลยนะครับจนกว่าเราจะล้างเครื่องใหม่ ส่วนพวกนี้เราไม่เอาเราก็ข้ามไปนะครับ พวกแอปต่างๆแอปขยะพวกนี้ โอเค เข้าสู่การใช้งานเรียบร้อยครับ ส่วนรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED 10 บิตนะครับ 1080 x 2412 พิกเซล กล้องหลัง 200 ล้านนะครับ แล้วก็ 8 ล้าน Ultra Wide แล้วก็ 2 ล้าน macro นะ ส่วนกล้องหน้าเป็นกล้องเซลฟี่ 32 ล้านนะครับ CPU เป็นของ MediaTek Dimensity 7050 นะครับ ความเร็ว 2.6 GHz รันด้วย Realme UI 4.0 นะครับ Android 13 ตัวนี้ แรม 12 ความจำ 512 แบตเตอรี่ 5,000 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญชาร์จไว 100 วัตต์นะ ตัวนี้ชาร์จไวสุดๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้รายละเอียดเราสามารถไปดูได้ในตั้งค่าของตัวเครื่องนะ ก็จะบอกรายละเอียดนะครับ เนี่ยเราสามารถดูได้ตรงนี้ แรมนี่มันจะมีแรมบวกด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้แรมบวกก็คือแรมที่มันเอาพื้นที่มาใช้นะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดลงได้นะครับ เพราะว่า 12เนี่ยผมว่ามันก็สุดยอดละนะครับ ถ้ามันบวกกับพื้นที่ไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้มือถือช้าลงก็ได้นะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ปิดลงนะครับเนี่ยตัวนี้หน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ แรมเห็นไหมถ้าเราไม่เอาแรมพื้นที่ก็ปิดตัวนี้ได้ เราสามารถเพิ่มถึง 12 ได้นะ ก็จะเป็น 24 นะครับ แรม 24 โอ มันก็เกินไปนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับนี่นะครับ รายละเอียดกล้องก็จะบอกเลยในนี้แต่บางเครื่องก็จะไม่บอกนะ แต่รุ่นนี้บอกเลยนะครับ รายละเอียด ส่วนกล้องเราก็มาดูแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ผมจะได้ไม่ได้เจาะลึกนะ ถ้าท่านไหนอยากดูแบบลึกก็ลองไปดูช่องอื่นที่เขารีวิวแบบรีวิวมือถือโดยเฉพาะอ่ะ พวกนี้เขาจะรีวิวกล้องให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดกล้องดูตัวนี้เราก็กล้องหลังอยู่ที่ 200 ล้านนะครับ ความละเอียดก็ถือว่าสุดยอดละนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากถ่ายใกล้ตัวนี้ก็จะมี macro ให้เรานะ macro อยู่2ล้านนะครับ ส่วน ultra wide อยู่ที่8ล้านตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น macro ลองดูนะครับว่า มันชัดขนาดไหน มันก็เท่ากับ macro 2ล้าน นะครับลองเปิดแฟลชเนี่ยครับ ชัดแจ๋วเลยทีเดียว โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันสำหรับการสั่งซื้อเนาะนะครับ อาจจะไม่รีวิวเลิศหรูอลังการเหมือนกับช่องอื่นๆที่เขาทำกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวการแกะกล่องแบบบ้านๆนะแบบช่างนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ